สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลหนูนึกว่าถึงเราจะมาเจอรถแห่ที่นี่ว้ายรถแห่มาถึงนี่เลยเหรอ รถแห่มาถึงนี่เลยเหรอ
มาอะไร
โอ้ยรถแห่ทำไมมาถึงนี่อ่ะ
โอ้ผมมาซื้ออุปกรณ์ครบ แล้วก็ไปขออนุญาตแห่
ขอได้ยัง
ได้แล้วครับอนุมัติให้ผมแล้ว
โอ้ยเราจะขอหน่อยขอเสียงหน่อย
ฮะ
ขอเสียงหน่อยถ้าได้แล้วอ่ะ
ที่มาขอเสียงกันนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวข้าคนมาเปิดที่มันม่วงเหรอ
เร็วเร็วเร็วขอหน่อยมาถึงจำปาดงแล้วนี่มาถึงบ้านม่วงแล้วนี่
ฮะ ไม่ได้เอาที่เปิดมา
เอา เนาะ
มาก็ไผเดินนี่นะ
มากับเด็กๆ3 คน
มากับเด็กๆ3 คนไหนรถไหนรถคันไหน
รถอยู่ข้างในธนาคารจะมา
โอ้รถอยู่ข้างในธนาคารผมมาซื้อไอ้ไปให้ย่าชิซื้อไอ้แชมพูซื้ออะไรเครื่องใช้นะทุกอย่างแล้วก็ยาด้วยแปรงสีฟันด้วย
ธุระ อ๋อ เด็กเขาอยาก เด็กอยากกินน้ำปั่นกำลังไปสั่งน้ำปั่นไปหาเด็กหน่อย นี่นะคะมาถึงบ้านม่วงเลยนะคะ
นี่ดูในรถผมเนี่ย
โอ้โห
กระเบิง
ป๊าดว้าว
นี่
ซื้อไปให้ใครเนี่ย
ซื้อไปให้ย่าชิ
เพิ่นใช้ในบ้านเหรอ
เครื่องใช้ในบ้าน
อ๋อเครื่องอาบน้ำก็ม
มี FC ผู้ใหญ่ใจดี
ี
ให้ผมซื้อไปให้ซื้อให้ย่าชิ
อ๋อซื้อให้ย่าใช่ไหม โอ้ใช้กี่เดือนเนาะถึงจะหมดนี่ใช้กี่เดือน
ยากละเครื่องโหลเป็นโหลหมดเลย
ป๊า ด ตาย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 เสียบอย
ที่แรกว่าเสี่ยวหลายก็นี่ผงซักผ้ามันมีสำนันว่าเสี่ยวไปหลายๆอยู่มีสำนันเอาสำนันไปสักก่อน
อ๋อก็ มันมีหม่องซื้อหลายอยู่ไปเฮาไปค้าร้านแตงโมใครอยากกินแวะมาตลาดที่บ้านม่วงได้นะคะเอาสามสาว
นั่นครับผม มากับเด็กมายังไงขับรถมาเหรอ
ขับรถมาค่ะ
โอ
เด็กๆสวัสดี้เฮียบอย
ไหน
นี่เด็กๆมาเร็วเรียกน้ำปั่น
โอ้โหมาเลี้ยงน้ำปั่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำปั่น 4 แก้วเด้อ
สวัสดีครับเอาน้ำปั่น5
4
แก้ว
5 แก้วโอเคเสี่ยบอยมาเองนะคะ
น้ำปั่น 5 แก้วเอาเลยเดี๋ยวลุงบอยเลี้ยง
เฮียบอยเลี้ยงนะคะ
นะ สั่งแล้ว
สั่งแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจ่ายตังเองค่ะ
ก็สั่งแล้วรวมกับของลุงด้วย จะเป็น5 แก้ว
เป็น5แก้วค่ะ
ผมเอา มะพร้าวปั่นนะครับ
ที่นี่เขาขายมะพร้าวปั่นอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นค่ะเขาขายมะพร้าวปั่นอย่างเดียว
ฮะ อะไรนะ เขาปั่นมะพร้าวปั่นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> เสี่ยบอยจะสั่งอย่างอื่นไม่มีนะคะ
โอ้นึกว่ามีอย่างอื่นเนาะขายแต่มะพร้าวปั่นเนาะผมก็ลองมองเห็นป้ายเนาะ
รู้จักไหม ร้านดังด้วย บ้านแพ้วเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ผมลองมองเห็นป้าย
ร้านดังด้วยนะคะ
ไหนคนไหนชื่อน้องตองนะ ไหนคนไหนชื่อน้องตอง
อันนี้น้องตองค่ะน้องตองสวัสดีเฮียก่อนเลยแล้วลูก
นี่น้องตอง โอ้สวัสดีค่ะนี่น้องตองเนาะ
นี่นะคะน้องตองนะคะน้องพลอยน้องพลอยนั่งตรงๆลูก
เดี๋ยว ไหนน้องพลอยไหนน้องพลอยโอ้โห
สวัสดีค่ะน้องนาเดีย
น้องพลอยอยู่ตรงนี้เนาะนี่
หลานป้าดา
ป้าดาเนาะ นี่
มากับยายสมรวันนี้ยายสมรพามาซื้อของในช็อป
ยายสมรพามาซื้อของเนาะโอ
ได้หลายอย่างอยู่
้
ซื้อเสร็จหลายอย่างแล้วนี่ก็เลย
คนนี้ใช่ไหมน้องตองน้องตองนะ
ใช่ค่ะน้องตอง
กับไอ้นะคุณป้าอะไรนะพี่ลาวันนี่ใช่ไหมที่ทำคลิปเนี่ยใช่ไหม
พี่ลาวันพี่ลาวันใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคลิปเขามีแต่หลัก 30,000 40,000 ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอก มี FC ผู้ใหญ่ใจดีจากกทม จะให้ลุงบอยเอาไปมอบอะไรให้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยู่ในทุ่งนายังไม่บอกยังไม่บอก
เร็วๆเห็นไหม
จะกลับทุ่งนาตอนไหน
เดี๋ยวก็กลับนี่แหละค่ะให้ยายเสร็จก่อน
เดี๋ยวก็กลับแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมีอะไรไปมอบให้
เห็นไหมน้องตองขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเร็วๆลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเร็วๆ
เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีจะเอาของไปให้น้องตองนะคะ
ครับผม
โอ
เดี๋ยวกำลัง้จะไปซื้อ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวจะไปให้อยู่ที่ทุ่งนากันแล้วกัน
ให้ไปเลือกเองไม่ได้เหรอนานเห็นไหมให้ไปเลือกเองไม่ได้เหรอ
อะไรนะ ใบให้ก็ได้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอาจจะเป็นปืนฉีดน้ำก็ได้
เอ๊ะ
หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
พาไปซื้อเลยพาไปซื้อเลยพาไปซื้อบัตร
<laughs> อะไรนะ
น่าจะเฉลยแล้วนะ
น่าจะเฉลยใช่ไหม
พาไปซื้อเลยพาไปซื้อเลย
อ๋อ จะ ถ้าเป็นแบบว่ากินได้นะเอาไหม
เอาหมดค่ะ
คือมันไม่ใช่ของเล่น
เอาค่ะ
แต่มันกินได้ ดีกว่านะ
อะไรนะ
อาจจะเป็นนมมาไหม อุ้ยนมอร่อยนะ
นมอะไรคะ
เสี่ยบอยจะพาเด็กไปซื้อของต่อนะคะ
ฮะ นมเปรี้ยวอ่ะลุงบอยซื้อนมเปรี้ยวให้เอาให้ลังหนึ่งเลยอ่ะ
เอาไหมคะ
เอาไหม
ลังหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
เอาไหม
อยากได้อะไร
โอเค
โอเค
นี่เอาละเอาละ เดี๋ยวพาจะไปพาไปซื้อนมเปรี้ยว
เดี๋ยวจะเข้าโลตัสนะลูก
นมเปรี้ยวอยู่ไหนเนาะ
นี่ไงโลตัสไงเฮียบอยใกล้ๆมีค่ะมี
มันมีไหมลังหนึ่งวะในโลตัสหรือว่าจะไปซื้อนู่น
โลตัสนี่แหละใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปซื้อเลย
เดี๋ยว
ซื้อเสร็จแล้วก็จะเอากลับยังไงวะ
ก็กลับรถยายไง
โอ้ก็กลับรถใหญ่นะ <laughs> หรือว่าจะให้ผมเอาไปส่งที่นะไม่ผมพาไปซื้อดีกว่าเลยไปให้น้องตองเลือก
<laughs> ก็ยายรถมา พาไปซื้อแล้วก็ทำคลิปไปเลยโอเคพาเขาไปเลย
เด็กๆไปไหมไปเอาขนมไหม
ไปโอเคไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาน้ำปั่นไป
ไปเอาขนมที่โลตัสด้วยเนาะ ไปไหมไปตอนนี้ไหม
นึกไม่ถึงว่าจะมาเจอเสี่ยบอยนะโลกมันกลมนะโลกมันแคบนะคะ FC แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีให้เสี่ยบอยมาซื้อของให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเสี่ยบอยต้อง
วันนี้เดี๋ยวลุงบอยต้องไปทำธุระก่อนยังไม่เสร็จเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาไป
โอเค วันหลังเฮียบอยจะพาไป
มันมีสวนน้ำอยู่อำเภอบ้านม่วง สวยบ้านม่วงใหญ่มาก
เฮียบอย
อยู่อำเภอบ้านม่วงมันจะมีสวนน้ำ
พาเด็กๆมาซื้อของผู้ใหญ่ใจดีนะคะนำทีมนะคะ
อยากไปเล่นสวนน้ำอยากไปเล่นแต่สวนน้ำมันสวยกว่าอำเภอวานอนเด้อ
นำทีมเสี่ยบอยมีน้องตองมาด้วยนะคะฝั่งนี้ลูก
มันอยู่กลางแจ้งมันไม่ได้อยู่ในร่ม
มีน้องตองมีเฮียบอยนะคะนี่แล้วมี นี่นะคะ
ไปถึงบ้าน
อ้าว
ไหนนมเปรี้ยว ไหนนมเปรี้ยวอยู่ไหนวะ
นึกไม่ถึงนะว่าจะมาเจอเฮียบอยที่นี่นะคะ นี่นะคะ
ไหน
โอ้น้ำ
นมเปรี้ยวอยู่ไหน มันมีขนมอยู่แล้วพี่ขนม
ซื้ อส
ไปเอาขนมก่อนไหนน้องตองเขาไปเอาขนม
องแพ็คเหรอ
ของพลอยก็ไปเอาขนมนี่ไหน
น้องพลอยมาเลือกขนมได้เลยนะลูกขนมอยู่ล็อกไหนลูก
เอาอะไรไม่ใช่อันนี้มันเป็นของอาหารหมา
เลือกเอาขนมเด้อนี่ขนม
อาหารแมว ของอาหารแมวนั่นน่ะ
เลือกเอาลูก คนละกี่อันเลือกเลยตามสบาย
ฮะ อะไรนะ
เขาอยากได้เงาะกระป๋องเอาหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยคนละกระป๋อง
อยากกิน อยากได้เหรอโอ้อยากได้เอาไปเลยอ่ะซื้อให้คนละกระป๋องอ่ะ
ไปเลือกเอาคนละกระป๋อง
แล้วเอาคนละกระป๋องอ่ะ
โอเคเอา
อันนี้เอาป๋องนึงอ่ะ
เลือกคนละป๋องเลย
เอาให้คนละป๋อง ไหนไหน
มีครบคนไหม
ไหนน้องตองเอาอันไหน
น้องตองน้องตองน้องพลอยได้แล้ว
ไหนน้องพลอยได้แล้วน้องตองเอานี้ใช่ไหมโอ้
โอเคนะคะ
โอเค
ได้คนละหนึ่งกระป๋องแล้วนะคะเฮียบอยนะคะ
ไหนหันหน้ามาหันหน้ามาเอาไหน โอ้โห
โอ้โห น้องตองนะคะ
อะไรนะ ไซส์ใหญ่กับอันนี้
สายใหญ่ไม่มี
อ่ะไปคนละกระป๋อง
ถ้าหนูอยากกินอันนั้นด้วยหนูก็อันนั้นมันคืออะไรอ่ะเงาะมันอันเล็กก็ไม่เป็นไร
มันอันเล็กมันอันเล็กอันนั้นอ่ะ ไปเอาให้คนละกระป๋อง
อันนี้มันมีหลายอย่างแล้วลูกมันมีขนุนด้วยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
มันมีสองอย่าง
อ่ะ บอยซื้อให้คนละ
ขนมอะไรที่อยากกิน
อะไรนะ อะไรนะ
นมหนึ่ง
เอานมเปรี้ยวนี่ก็ได้เอานมเปรี้ยวเอานี่นี่นี่
เอา เลือกเอาเลย
นมเปรี้ยวนี่เลือกเอาเร็ว
เลือกเอาลูกเลือกเอานี่ไงนมเปรี้ยวเลือกเอา
เลือก น้องตองเลือกเอาจะเอาตัวไหน เอาเลือกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกลูก
เอาอีกเอาทุกรส
เอาอีกลูก เอาทุกรสเลยนี่สีส้มนะอร่อย
สีส้มก็เอา
สีส้มอร่อยลูก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาสีชมพูนี่สีชมพูนี่ เดี๋ยวช่วยถือสีชมพูก็เอาผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ FC พอตจากกทมอ่ะไปจ่ายตังค์ไป
ไป สองคนนะซื้อครบยังเดี๋ยวรอสองคนก่อนเฮียบอย
ไหนไหนไหน
เลือกเร็วๆ
เอาจะเปลี่ยนสีเหรอ
อันนี้ก็ได้ลูกนี่อันนี้ก็น่ากินนี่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  ปีโป้นี่ เอาไปแช่ตู้เย็นกินอร่อย เลือกเอาลูกเลือกเอา เร็วๆนาเดีย นี่อันนี้อร่อยไม่เอาอันนี้ เอาเร็วๆไปวางเอาไปวางเพิ่นจะจ่ายตังค์แล้วเออนั่นแหละนาเดีย เออนั่นแหละไปเร็วๆลูก
ก็น้องพลอยด้วย น้องตองน้องพลอย
น้องตองน้องพลอยนะคะ FC ใจดีนะคะขอบพระคุณ FC ใจดีของ
ขอบคุณ
เฮียบอยนะคะขอให้คลิป
ครับผม
ของเฮียบอย
ปังๆนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อแทนเด็กๆด้วยนะคะ
เท่าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรนะพูดใหม่สิลูก พูดใหม่ยายยังไม่ได้
ขอให้ FC ของเฮียบอย มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆได้คือล้านเท่าหมื่นเท่าไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ป่วยแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณ
โอ้สุด
โอเค
ค่ะ
ยอดเหมือนกับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาเอามาการไปจ่ายตังค์ทีนี้ ไหนเอาไหน
น้องตองได้ยังลูก
น้องตองจะเอาไหน
อยากได้ไหนก็หยิบเลยลูก ใจหนูอยากได้อะไรหนูก็หยิบเลยค่ะ
เอาไหน เพื่อนเขาได้กันหมดแล้วเหลือน้องตองยังไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าเขาได้หมดแล้ว
เอาเลือกเอา
ใจหนูอยากได้อะไรก็หยิบ
เดี๋ยวน้องบอยซื้อให้เร็วๆ ตบตบตบไหน เอานี่เหรออ๋อ
โอ้ย
โอเคเลือกตั้งนานเนาะไปโอเคได้แล้วทีนี้นะ
ตอง
ไปจ่ายตังค์ นี่
พาเด็กมาซื้อของเฮียบอยใจดีมาอีกแล้วนะคะ เสี่ยบอยใจปั้มนะคะ
อ่ะมายืน
ตอนนี้นะคะ
ตรงนี้ยืนตรงนี้ มองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง
เสี่ยบอยใจปั้มนะคะนี่
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งรอยายก่อน
อ่ะถ่ายให้หน่อย
โอเค
กดให้ผมถ่ายตรงนี้ กดถ่ายเลย
เดี๋ยว
เป็นอะไร
แป๊บหนึ่งนะ
มายืนตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ
ค่อยกดภาพนิ่งยายสต็อปของ มา
อ่ะ หนึ่งอ่ะหนึ่งสอง
เด็กๆยืนลูก ขอบคุณเสี่ยบอยใจปั้มเปิดกล้องด้วยนะคะเปิดถ่ายหรือยังคะ
นะครับ อ่ะเปิดถ่ายพูดมา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีของเสียบอยมากๆเลยนะคะที่เมตตาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะบังเอิญมาเจอเสี่ยบอยที่นี่นะคะ
ครับผม
น้องต้องตองพูดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีลูก
อ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมก็มาเจอน้องตองโดยบังเอิญที่อำเภอบ้านม่วงเนาะก็เลยพามาซื้อขนมด้วยก็มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ๋อ บังเอิญผู้ใหญ่
ที่แรกว่าผมว่าจะไปซื้อนมซื้ออะไรอยู่ที่วังพ่อปู่พอดีบังเอิญเจออยู่ที่บ้านม่วงผมก็เลยให้เลือกเลยอยากได้อะไร
บังเอิญมาเจอ ให้เลือกตามสบายไม่ต้องไป
ให้เลือกเลยถ้าเกิด ให้
ไม่ต้องซื้อไปเนาะ
ไม่ต้องซื้อไปอยากได้อะไรผมก็ซื้อให้เลยพอดีมาเจออยู่บ้านม่วงพอดีเลยก็ให้เลือกเลย
เขาอยากได้แบบไหน เพื่อก็เลยได้ให้เลือก
เนาะ พอดีเจอสามสาว
สามสาวสี่สาวเหี่ยวเหี่ยวด้วยสี่เสียวสี่สาวเหี่ยวเหี่ยวด้วยคนหนึ่งนะคะ
สี่สาวด้วยเหี่ยวเหี่ยวด้วย สี่สาวเหี่ยวเหี่ยวก็เลยมาเจอผมก็เลย
ก็เลย
ให้น้องตองด้วยแล้วก็ให้น้องพลอยแล้วก็
ให้น้องนาเดีย
น้องนาเดียด้วยนะครับเนาะก็ให้ทุกคนนะครับที่มากับน้องตองผมก็จัดให้
นะคะ บังเอิญนะคะ
ทั้งทุกคนเลยเนาะ
ขอบคุณเสี่ยบอยด้วยค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเสี่ยบังเอิญมาเจอนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ครับ บังเอิญมาเจอเนาะ โอเค เดี๋ยว ไม่แน่นะวันหลังถ้าเกิดมี FC ผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ผ่านมาช่องเสี่ยบอยมูสดเดี๋ยวให้ช่องเสี่ยบอยมูสดพาไปเล่นสวนน้ำทางอำเภอบ้านม่วง
ค่ะ น่านเห็นไหม
นี่
ขอบคุณเลยลูก ขอบคุณค่ะ
อำเภอบ้านม่วงมีสวนน้ำด้วยนะ เคยไปยังอำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงมันมีสไลเดอร์มีอะไรด้วยอยู่ทางอำเภอบ้านม่วงถ้า
ยัง
FC ผู้ใหญ่ใจดีผ่านช่องเสี่ยบอยมูสดมาเดี๋ยวจะพาไปเล่นสวนน้ำทางอำเภอบ้านม่วง
อ๋อ อ๋อโอเค
นี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีล่วงหน้าเลยลูก
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้าเร็ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้พวกหนูไปเล่นสวนน้ำ
สวนน้ำ <laughs> โอเค ไปจ่ายตังค์วันนี้นะ
ไปจ่ายตังเลย เสี่ยบอยใจปั้มนะคะ